อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
Brianna's Secret Club.
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Brianna's Secret Club อย่าลืมกดตรงนี้นะคะ Brianna
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะช่อง BSC Brianna's Secret Club ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทุบกระจกกันค่ะ
ทุบเลยเหรอบรี
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าหนูนะคะเห็นบน TikTok แล้วก็ Facebook เขามีนี่ค่ะ จะช่วยทำให้กระจกที่เราทำแตกแล้วอะกลับไปเป็นเหมือนเดิมค่ะ
จริงเหรอบรี
จริงค่ะ
เวลานี้คือซื้อมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาทดสอบกันเลยค่ะว่ากระจกที่เราทุบเนี่ยที่แตกอ่ะมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหม
ใช่
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
นี่นะคะเราก็จะมีกระจกนะคะ3แผ่นนะคะนี่ค่ะ
แต่พี่เคคะเราห้ามทำแตกแบบว่าเป็นชิ้นๆนะคะ
อ๋อคือให้มันเป็นรอยร้าวเหรอคะ
ใช่ค่ะ
มันถึงจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยไหมคะโอ้ยตื่นเต้นอะ พี่เคสลุ้นมากเลยมันจะเป็นเหมือนเดิมไหมอะ อันนี้นะคะห้ามลอกเลียนแบบเลยนะคะทุกคน
ใช่ค่ะอันนี้เราทำเป็นการทดลองนะคะ
ใช่ค่ะเพื่อการแบบเราจะมาทดสอบให้ทุกคนเห็นว่ามันทำได้จริงหรือเปล่าโอเคค่ะ
พร้อมนะคะ
พร้อมแล้วครับ
โอเค
ลุ้นนะคะ โอเคค่ะ
โอเค
1 2 3อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเป็นชิ้น
มันไม่เป็นรอยร้าวเดี๋ยวเราลองใหม่นะคะทุกคน
ลองใหม่
คือเราต้องทำเป็นรอยร้าวนะคะอันนี้คือทำไม่ได้นะคะที่เราใช้นี่ทำไม่ได้
โอเค
เอาใหม่เอาใหม่
อ๋อลองตรงนี้ลองตรงนี้
พี่คิดว่าตรงนั้นเป็นจุดตรงกลางไง อุ้ยไม่ได้
ลองใช้ด้านนี้ลองใช้ด้านนี้
โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะลองวางกระจกบนพื้นแทนนะคะ
ใช่ อู เออีอูอะ อุ้ย ทำเป็นเพลงได้เลยเนี่ย
โอ้นี่ง่าย
อ๋อนี่ไงรอยร้าวไงมือ
โอ้ เดี๋ยวเราจะใช้ชิ้นนี้นะคะ
ใช่ค่ะ อุ๊ยอันนี้ลุ้นมากเลยนะว่ามันจะกลับเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า
ใช่ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในแล้วมาลองกันนะคะ
ครับ
โอเคนะคะเดี๋ยวเรามาลองกันเลยค่ะ
โอเคค่ะ
นี่นะคะ
พี่เคนลุ้นน่ะมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหม
แต่นี่คะขั้นตอนแรกคืออะไรเหรอคะ
Bert and me.
เปิดฝาก่อนนะคะ
Twist this one. Oh.
แล้วเราก็หยดนะคะ
เทน้ำยา
ลงไปตามรอยร้าวของกระจกนะคะ
We got to put the plastic on it.
อ๋อต้องใส่พลาสติกด้วยนะคะ
I think it might be cracked on both sides, so I don't know if I have to do this on both sides.
ใส่พลาสติก ด้วย
Yeah, side plastic.
นี่นะคะ
พลาสติกนะคะ
แล้วก็แปะลงไปนะคะ
จะ work ไหมเนี่ย
คล้ายๆเหมือนเชื่อมอีกทีนึงอะไรอย่างงี้
ใช่
เดี๋ยวเรานะคะจะทำอีกด้านด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่า
จะได้เชื่อม
มันลึกมากเลย
ใช่เพราะว่ากระจกมันหนานะคะ
หมดแล้ว Oh, no, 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 no.
โอ้มา
ตกใจนึกว่าหมดแล้ว
โอ้หมดไวมาก
หมดเร็วมาก แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ
ปึ๊บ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 
พอเสร็จแล้วก็แปะพลาสติกเหมือนเดิมนะคะ
Okay.
แล้วก็ไล่อากาศออกเหมือนเดิมเลยค่ะ
ต่อไปนะคะเราก็จะเอากระจกของเราไปตากแดดประมาณ 20-30 นาทีนะคะ
โอเคค่ะ ไปกันเลย วางไว้ตรงโต๊ะเลยนะคะ แสงจ้ามากค่ะ
ร้อนมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ระหว่างที่เรารอนะคะ เราก็จะมาทดสอบกับแก้วนะคะ นี่นะคะ เพราะว่าพี่คิดว่าน่าจะบางกว่าอันเมื่อกี้เนาะ
ใช่ค่ะ ถ้าเราเอาน้ำใส่ก็
ใส่ ไม่คิดว่ารั่ว
โอ้
โอเค มา เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยค่ะ
ค่ะ
นี่เราก็ทำเหมือนเดิมเลยนะ ตามรอยร้าวนะคะ
Ooh.
โอ้
ฮะ
โอ้
เฮ้ย
หรอ
เฮ้ย
มีความชัดเจนมากกว่าใช่ป่ะ
ใช่
เฮ้ย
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 โอ้
แสดงว่าเราใช้ได้เฉพาะกับแก้วหรือกระจกที่บาง
ใช่ค่ะอันนั้นอาจจะหนาเกินไป
แบบหนาไม่ได้นะคะ
เฮ้ย
เราดื่มน้ำอย่างนี้ได้แล้ว
เดี๋ยวหันให้กล้องดูอีก จะได้ยกขึ้น เออ นี่ไง
นี่นะคะจากตรงนี้
Oh,
โอ้ ย
the liquid's still running out.
Oh my god
เห็นไหมคะ ตรงนี้กับตรงนี้ต่างกันมาก
เพราะฉะนั้นอันนี้มัน work นะคะแต่ว่าสำหรับแก้วที่บาง
สำหรับ แสดงว่าเมื่อกี้น่าจะหนาเกินไป
เดี๋ยวเราจะเอา iPhone ของตากล้องนะคะ มาลองเชื่อมดู
เพราะว่าตากล้องบอกว่าอะไรนะ น่าจะแตก
แตก
มา
มาค่ะ
ตากล้องของเรานะคะ เปลี่ยนใจนะคะ <laughs> ไม่อยากเสี่ยงนะคะ
ไม่อยากเสี่ยง
บีก็เลยเอา iPad ของบีที่บีทำแตกนะคะ
หนูไม่ได้ทำแตกอะมันหล่นมันปิ้งปังปังปิ้ง
จริงเหรอ นั่นแหละใครทำ
หนูทำหล่นค่ะ
ความลับก็เปิดเผยว่าไอแพด โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าเราจะสามารถที่จะซ่อมได้หรือเปล่านะ
ถ้าซ่อมได้ก็โชคดีไปนะบรี
ใช่
จะ work ไหมเนี่ย ตื่นเต้นมาก
โอ้ย
Well, let's just put the thing on top.
ไปแล้วเราก็แปะพลาสติกนะคะเหมือนเดิมค่ะ
นี่ก็ 30 นาทีมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าสำเร็จหรือเปล่า นี่อันแรกนะคะ
อันหนาๆใช่ไหมอันแรก
ใช่ค่ะ อันหนาๆอุ้ยอุ้ยอุ้ยต่อไปนะคะเราก็จะเอามีด
ใช่ อันนี้เขาเรียกอะไรนะคะ
ทำให้มันแบบว่าที่อยู่ข้างบนนะคะ
ใช่ มันออก
ให้มันออก
ขูดไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่ค่ะอุ้ยนี่มัน work นะคะ
work จริงเหรอ
จริงค่ะจริงค่ะ นี่แค่ฝั่งแรกนะคะ
อุ้ย
อุ้ยดูสิ
จางเหรอ
ใช่ค่ะดูสิคะพี่เกด
เฮ้ย
work จริงๆด้วยโอ้โห
เรานะคะก็จะมาขูดอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะโอ้โหนี่นะคะเวลาเราจับอะมันไม่สะดุด
ใช่เพราะว่าแต่ว่าเรายังเห็นรอยอยู่นะคะ
ใช่ค่ะเราเห็นรอย
ถึงเราจะเห็นรอยแต่ว่าเราจับเนี่ยคือเหมือนไม่เคยแบบว่า
มันลื่น
ใช่มันลื่นเหมือนไม่เคยแบบว่าแตกเลยหรือไม่เคยร้าวเลยนะคะ ดีอ่ะ
ดีค่ะ
ถือว่าสำเร็จนะคะ
สำเร็จค่ะแต่ว่าแก้วมันหนามันก็เลย
ใช่กระจกมันหนานะคะเดี๋ยวเราไปดูแก้วอันต่อไปกันเลยนะคะ ว่าจะสำเร็จไหม
นี่นะคะ แก้ว เดี๋ยวเราต้อง
ขูดก่อน
ขูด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 นี่นะคะ
เป็นไงบ้างได้ผลไหมเว้ย
ได้ผลค่ะได้ผลผมต้องเอาออกทีละนิดทีละหน่อยนะคะ
นี่นะคะที่เราได้เช็ดแล้วก็ได้ขัดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ปรากฏว่าก็ผล
มันไม่รู้สึก
ใช่มันลื่นเหมือนอันเมื่อกี้เลยนะคะนี่ค่ะ เหมือนทำไม่ให้บาดมือ
ใช่ค่ะแต่ว่าใช้ไม่ได้นะคะ
ใช้ไม่ได้นะคะเป็นแบบนี้ใช้ไม่ได้นะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่ามันยังเห็นนี้
ใช่คือรอยร้าวมันก็ไม่หายไปแล้วค่ะแต่ว่าความที่แบบว่าไม่บาดมือคือ มันก็หายไปนะเพราะว่ามันแบบว่า
มันจะได้ไม่อันตราย
ใช่
มองไกลๆอย่างนี้นะคะ ก็คือมองไม่เห็นรอยร้าวเลย
ไม่เห็น
หรอ
รู้สึกว่า
ใสเหมือนไม่มีแตกมาก่อนหน้านั้นเลยอ่ะ
รู้สึกว่าบน TikTok กับบน Facebook เขาอาจจะแบบว่าโฆษณานิดนึง
ใช่จริงๆมันก็ ไม่ได้ขนาดนั้นนะคะทุกคนนี่นะ
ก็ทำให้
รอยร้าวอยู่นิดนึง
ก็ทำให้มันดูแบบว่าง่ายมากแบบว่าจุง
ไม่ใช่ดูเฮ้ยมหัศจรรย์มาก
ใช่แต่ว่าอันนี้เขาก็ใช้ได้อยู่นะคะ
ใช้ได้อยู่
ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวเรามาดู iPad ของหนูกันนะคะ ว่าหนูจะรอดหรือเปล่า มานี่นะคะเทนเทนเทนแดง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 โอ้
แม่ต้องขัดออกก่อนหรือเปล่า
เราก็ขูดเสร็จแล้วนะคะ แล้วมันก็เหมือนอันเมื่อกี้อะค่ะ
ใช่ค่ะสรุปนะคะว่าน้ำยาตัวนี้นะคะใช้ดีจริงนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ลบรอยจาง 100% นะคะ
ใช่
ไม่ทำให้แบบว่าบาดมืออะไรอย่างนี้นะคะ
วันนี้นะคะพวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามช่อง Brianna Secret นะคะบ๊ายบายวิธีของ Daddy ดีกว่า
ข้าวสารเนาะข้าวสาร
ใช่ใช่
Oh no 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 magic show แค่ Daddy ทำได้คนเดียว
อ๋อ บ๊ายบาย